สวัสดีครับผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วครับกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์วันนี้พาผู้ชมมาเขาเรียกมาสัมผัสแบบเป็น first impression ของ BMW สาม รุ่น สาม โมเดล ซีรีส์ห้า สองคัน และซีรีส์สาม หนึ่งคัน พามาลองกันก่อน ลองกันแบบว่าเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันนิดนึงว่าจะได้รู้ว่าในซีรีส์ห้า ใหม่ สอง รุ่น สอง เวอร์ชันที่ได้รับการ minor change นะหน้าตาใหม่หรือเบียจะใช้คำเรียกว่า แอล ซี ไอ เนี่ย กับเจ้า ห้า สามสิบ อี M Sport ด้านซ้ายผมคันนู้นคันสีเทาๆแล้วก็ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport ขวามือสีน้ำเงินนี้ กับน้องใหม่ล่าสุด รถ BMW Series สาม ที่ถือว่าเป็นซีรีส์สาม ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย เพราะว่าเป็นซีรีส์สาม สามสามศูนย์ แอล ไอ ข้างหลังผมคันนี้ครับ แอล ไอ M Sport สีขาวคันนี้ กับบอดี้ที่เรียกว่าเป็น Long Wheelbase เป็นซีรีส์สาม Long Wheelbase ซีรีส์สามช่วงยาว เราจะมาดูว่ารถทั้ง สาม รุ่นเนี่ย เครื่องมีเอกลักษณ์บุคลิกอย่างไร แต่ก็ก่อนอื่นครับบอกราคานิดนึง ต้องขออนุญาตเปิดหน่อยเพราะว่าราคาเนี่ยมันหลายรุ่นเดี๋ยวจะผิดพลาดนะ ในคันแรกเจ้าซีรีส์ห้าเราได้ยินไปแล้วก็คือ ห้าสามศูนย์ อี M Sport คันนั้นนู้น ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในการ test วันนี้ กับราคาจำหน่าย สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และรองลงมาใน ห้าสองศูนย์ ดี คันสีน้ำเงินคันนี้ ราคาขยับรองลงมาเขาเรียกว่าเบาลงมานิดนึงคือ สามล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน มาเรียกว่าเป็นดีเซลในรุ่นที่ออปชั่นเต็มที่สุดนะฮะวันนี้จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ ไม่มีเจ้า ห้าสามศูนย์ อี ที่เป็นเป็นโมเดลเริ่มต้น ซึ่งราคาจะถูกที่สุดในตระกูลซีรีส์ห้านะครับแต่เรามีพระเอกอีกคัน คันใหม่คันนี้ที่เพิ่งได้รับการเปิดตัวกับราคาจำหน่าย สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เจ้าซีรีส์สาม สามสามศูนย์ แอล ไอ M Sport คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าในรถ สาม คันเนี่ยครับ feeling การขับเขาเรียกว่าลองมันจิ้มว่า handling ของรถเป็นไงทั้งการลองในสนามและลองบนสภาพถนนจริง เดี๋ยวมาติดตามชมครับ เริ่มที่รุ่นแรกก่อนครับ วันนี้ สาม รุ่น รุ่นแรกเราเริ่มน้องเล็กที่ถือว่ามีน้องเล็กที่มีตัวถังที่ค่อนข้างยาวที่สุดในตระกูลซีรีส์สามกับ สามสามศูนย์ Li M Sport คันนี้ หน้าตาในเวอร์ชันชุดแต่ง M Sport ทำให้ซีรีส์สามคันนี้จริงต้องบอกว่าเป็นซีรีส์สามที่ที่ที่เราคุ้นเคยกันดีกับที่มีจำหน่ายอยู่แต่บ้านเราเนี่ยเราจำหน่ายอยู่ในรุ่นของเวอร์ชันเป็น สามสองศูนย์ ดี กับ สามสามศูนย์ อี ที่เป็น Plug-in Hybrid ในครั้งนี้มาในเวอร์ชันที่เป็นเครื่องยนต์ล้วนๆ ไม่มีมอเตอร์ เป็น สามสามศูนย์ ไอ แหละครับ แต่ว่ามีลาตอนท้ายน้ำแทรกนิดนึงว่า Li เพราะว่าเป็นถังยาว หน้าตาจะเป็น M Sport มีชุดแต่งสปอยเลอร์หน้า มาก็เรียกว่าความโฉบเฉี่ยวเหมือนกันล้อแม็กล้อแม็กจริงๆต้องบอกว่าล้อแม็กเนี่ยในลายล้อแม็กก็ถือว่าสปอร์ตดีนะกับแม็กห้าก้าน แต่ไซส์เนี่ยเขาจะเล็กลงมานิดนึง ในเวอร์ชันที่เป็น M Sport ของ สามสามศูนย์ อี เนี่ย คราวก่อนผมเพิ่งรีวิวพาผู้ชมมารู้จักนะเป็นแม็กสิบเก้า แต่ตอนนี้ลดลงมาเหลือ สิบแปด กับยาง สองสองห้า สี่ห้า สิบแปด ในด้านหน้า และด้านหลังครับ ก็ยังเป็น สิบแปด เหมือนกันนะฮะ แต่ยางใหญ่ขึ้นเป็น สองห้าห้า สองห้าห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด ต้องบอกว่าแม็กจะมีขนาดที่เล็กลงมานิดนึง แต่สิ่งแตกต่างอย่างท่านผู้ชมสังเกตและจำได้รหัสสามสามศูนย์เหมือนกัน แต่เปลี่ยนจาก Plug-in Hybrid เป็นเครื่องยนต์ธรรมดา เบรก เบรกในเวอร์ชัน สามสามศูนย์ อี จะเป็นเบรกคาลิเปอร์ สี่ pot สีน้ำเงิน ดูดุ แต่มาในเวอร์ชันนี้เป็นคาลิเปอร์เบรกแบบสไลด์ pot เดียวธรรมดา การเบรกก็อาจจะไม่ดูดุเท่ากับ สามสามศูนย์ อี เท่าไหร่แค่ออปชันเรื่องเบรกหายไปนะในตรงนี้ล้อเล็กลงนะครับ ข้างๆมีโลโก้ M ปิดอยู่ เพราะว่าเป็นชุดแต่ง M Sport Package สิ่งที่อยากจะพาคุณผู้ชมมาดูก็คือในเรื่องของความยาวของประตู ถ้าเรามองครับประตูหน้าไล่ไปถึง B Pillar และถึง C Pillar เพื่อจะเห็นว่าช่วงเนี้ครับกระจกเนี่ยมีความเรียกยาวขึ้นกว้างขึ้น ซึ่งทำให้ห้องโดยสารของเจ้าซีรีส์สามคันนี้มีความกว้างสะดวกสบายมากขึ้น และอีกหนึ่งออปชันครับที่มีมาในเวอร์ชันนี้ก็คือด้านบนมองครับด้านบนจะเห็นเลยว่าเจ้าซีรีส์สาม สามสามศูนย์ Li คันนี้เนี่ยมีหลังคา panoramic moonroof หลังคากระจกบานใหญ่ ซึ่งได้ใช้งานได้ดี เดี๋ยวเรามาดูในห้องโดยสารว่าเมื่อประตูเนี่ยมันยาวขึ้นผู้ชมครับจะเห็นเลยว่า ขนาดภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางสะดวกสบาย ในเห็นเลยว่าพอเรานั่งเนี่ยเราเห็นถึงความสะดวกสบายของเจ้าซีรีส์สามคันนี้หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วราคาอาจจะขยับไปใกล้เจ้าซีรีส์ห้าตัวเริ่มต้นเนี่ยอันไหนจะน่าสนใจต้องบอกว่าเป็น feeling ที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าความการขับความกระทัดรัดของรถ เพียงแค่ว่าความยาวเพิ่มขึ้นให้ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางสะดวกสบาย แต่เรียกความกระฉับกระเฉงในมุมของซีรีส์สามยังเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่านอกจากการนั่งเนี่ยที่เรียกว่าให้ความสะดวกสบายด้านหลังเนี่ย feeling ขับยังเหมือนเดิมไหมจริงไหมที่ว่า มันยังสนุกในสไตล์ของซีรีส์สามอาจจะแบบไม่ได้แบบเรียบหรูนุ่มแบบซีรีส์ห้าแต่อันนี้คือกระฉับกระเฉงสปอร์ต ดุในสไตล์ที่สามเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราลองขับกันครับ อยู่ภายในห้องโดยสารแล้วครับ สามสามศูนย์ แอล ไอ ต้องบอกว่า feeling แรกการเข้ามาอยู่ห้องโดยสารเนี่ยผมว่า ความรู้สึกนั่งหน้าเนี่ยไม่รู้สึกหรอกครับเพราะว่ามันก็มันก็คือซีรีส์สามที่เราคุ้นตาที่เราคุ้นเคย และก่อนอันนี้เราก็เพิ่งพาคุณผู้ชมไปรีวิวกับเจ้า สามสามศูนย์ อี M Sport ในเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ซึ่งพอมานั่งครั้งนี้มันก็จะมีความรู้สึกคุ้นเคย แต่ที่ เพิ่มมาครับเจ้า แอล ไอ เนี่ยมันเพิ่มในเรื่องของความยาว body เรียกว่าเป็นตัวถัง long wheelbase ตัวถังช่วงยาวเนี่ยให้ข้างหลังมีความสุขสบายมากขึ้น เมื่อกี้เราพาไปดูแล้วว่าเปิดประตูประตูกว้างนั่งสบาย ระยะวางขาเนี่ยการพนักพิงเอนในระดับที่ที่เขาเรียกสะดวกสบายมากขึ้น option อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังคาข้างบน เจ้า panoramic moonroof ข้างบนเนี่ยหลังคาข้างบนที่กว้างที่ปลอดโปร่งต้องบอกว่าด้วยความยาวตัวถังที่ยาวมากขึ้นเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเจ้า panoramic moonroof เนี่ยมันมันมันดูใหญ่เต็มตามากขึ้นเพราะข้างหลังยาวขึ้นเบาะนั่งสบายเรานึกถึงถึงถ้าเทียบ บี เอ็ม ก็คือนึกถึงซีรีส์เจ็ดซีรีส์เจ็ดมีตัวถังสั้น และตัวถังยาวที่บอกว่าเป็นเจ็ดธรรมดากับเจ็ด แอล ไอ อันนี้คล้ายกันครับก็คือมีตัวถังที่เขาเรียกยาวขึ้นในซีรีส์สามซึ่งแรกเลยต้องบอกว่าจุดกำเนิดมาจากทาง เขาเรียกโมเดลที่จำหน่ายในรู้สึกถ้าจำไม่ผิดเป็นในจำหน่ายในประเทศจีน ที่เขามีการเรียกร้องโมเดลเนี่ย บี เอ็ม พัฒนารถรุ่นตัวถังยาวซีรีส์สามขึ้นมาจำหน่าย แล้วก็ครั้งนี้ มาในประเทศอื่นๆ แล้วก็ถึงเมืองไทยเนี่ยเป็นหนึ่งรุ่นที่ได้รับการนำเข้ามาจำหน่าย เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเจ้า สามสามศูนย์ ไอ เนี่ยที่มีแรงม้าสองร้อยกว่าตัวเนี่ยสองร้อยห้าสิบแปดมาเราไปดูที่ว่าวิ่งวิ่งอัตราเร่งเนี่ยจะเป็นอย่างไรกับเจ้าเครื่อง อ่าสี่สูบ สองพัน เทอร์โบตัวจี๊ดตัวนี้ว่า ทำได้ดีแค่ไหนไปลองอัตราเร่งก่อนในสนามวันนี้ก็ set up ไว้แล้วว่าให้ลองศูนย์ถึงร้อยดูว่าอัตราเร่งเป็นอย่างไรครับ ใน station ครับเริ่มต้นกันในสนามนี้เราลองเรื่องอัตราเร่งครับเขา set station แล้วศูนย์ถึงร้อยเราดูดิว่ากี่วิลองนับกันดูเลยครับว่าศูนย์ถึงร้อยลองนับดูว่าประมาณเท่าไหร่เริ่มนะครับไปสามสองหนึ่งไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าร้อยแล้วครับนี่นับคร่าวๆนะนับนับเลขดูนะก็เรียกว่าอัตราเร่งถือว่า ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งต้องบอกว่าเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ได้มีเจ้ามอเตอร์ไฟฟ้าเหมือน ร้อนแรงเหมือนเจ้า plug-in hybrid ต้องบอกว่า plug-in hybrid เนี่ยจะค่อนข้างค่อนข้างร้อนแรงกว่านะผมว่าเครื่องนี้ค่อนข้าง จะมาเบาๆกับ ก็เรียกอัตราเร่งมานุ่มๆเนิบๆนะฮะ แล้วก็นี่ก็ลองดูว่าระบบเนี่ยใน Lane Departure เป็นอย่างไรเขามีการเปิดโหมดเอาไว้เรื่องของ Lane Departure นะซึ่งมันจะมีสัญญาณเตือนเวลาเราออกนอกเลนนะตรงนี้ Feeling Handling ผมว่าในเรื่องของการขับรถสังเกตว่าเนี่ยในการเข้าโค้งเนี่ย ตัวถังยาวรู้สึกนะครับ รู้สึกว่าตัวรถเนี่ยจะ จะจะเข้าโค้งแบบนุ่มๆกว่าเดิม ความกระฉับกระเฉงในสไตล์ของซีรีส์สามยังคงทำได้ดีนะฮะแต่แต่ยังค่อนข้างจะออกมาเรียกออกนุ่มมากขึ้น ถ้าเราสังเกตของ feeling ที่ได้นะ ก็คือเจ้า สามศูนย์ Li เนี่ย จะออกนุ่มกว่า นุ่มกว่าเจ้า สามสามศูนย์ อี นะที่ในเป็นโมเดลเดียวกันในในเวอร์ชันที่ตัวถังสั้น ต้องบอกอย่างนั้นถ้าเราเทียบนะ เดี๋ยวเราลองดูในเขาเรียก L test L test เนี่ยที่ความเร็วหกสิบ ก็คือการเข้าไป lane change นะครับ แต่ change กลับด้วย ดูว่าเป็นอย่างไร ลองดูครับ หกสิบ วิ่งนิ่ง ๆ เข้าไป นะ หกสิบ เลี้ยงเข้าไป นี่คือลองดูเลยว่าในการเข้า L test เนี่ย หกสิบ ความเร็วเป็นอย่างไร ก็ต้องบอก หกสิบ นิดๆตัวรถค่อนข้างถือว่าทำได้ดีนะ นิ่ง ถึงตัวถังจะยาวขึ้น แต่อัตราเขาเรียก อัตราเร่งบวกกับการทรงตัวถือว่าทำได้ดีแต่จะออกอย่างที่บอกครับว่าออกนุ่มๆนิดหนึ่งนะฮะในตัวนี้ ในโมเดลอีกสองเขาเรียกอีกสอง สองรุ่นที่วันนี้เราต้อง test ครับ เมื่อกี้เราพาผู้ชมดูซีรีส์สามไปก่อนแล้วเริ่มต้นจากน้องเล็ก ตอนนี้เราขึ้นมาที่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ซึ่งมี สอง โมเดลกับเจ้าซีรีส์ห้าใหม่ แอล ซี ไอ ที่เรียกเป็นรุ่น Minor Change เนี่ยกับ ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้ข้างๆผมคันนี้ ห้าสองศูนย์ ดี นะ แล้วก็ ห้าสามศูนย์ อี ที่เป็น Plug-in Hybrid ซึ่งจะบอกว่าเรามาดูความแตกต่างกันก่อนเลยว่า นอกจากในเรื่องของเครื่องยนต์ สอง คันนี้เครื่องยนต์ต่างกัน อันนี้เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบเทอร์โบเนี่ยที่มีแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ากับแรงบิด สี่ร้อย นิวตัน ซึ่งสามารถทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยได้ใน เจ็ดจุดห้า วินาทีในเวอร์ชันนี้ กับ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะเป็น ห้าสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid ที่มาในชุดแต่ง M Sport เหมือนกัน แต่คันนู้นแรงม้าเยอะกว่าครับ แรงม้าในเรื่องแรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะ และแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตัน กับทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยได้ใน ห้าจุดเก้า วินาที ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าขอไปกันเร็วๆนิดนึงเพราะเวลาจำกัดครับ เรามีโมเดลที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมเนี่ยถึง สาม โมเดล ใน สอง โมเดลนี้เรามาดูว่าความแตกต่างอะไรบ้าง เครื่องยนต์จุดแรกละ สีเอามีเหมือนกันสีอันนี้ไม่นับ สีสีจะคล้ายกันจะมีต่างกันนิดนึงในเรื่องของสีบางสีที่ไม่มีในเวอร์ชั่นของดีเซล ใน สอง รุ่นนี้มาในชุดแต่ง M Sport Package เหมือนกัน เราสังเกตว่า M Sport Package กันชนหน้าเหมือนกันครับ ไฟชุดใหม่ให้เหมือนกันในซีรีส์ห้าใหม่ ไฟถือเป็นจุดเด่นในไฟ แอล ซี ไอ กระจังหน้าใหม่ ขนาดใหญ่ขึ้นกว้างหนาขึ้นนะครับ อีกอย่างที่ต่างกันก็คือใน ห้าสามศูนย์ อี คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่า มีกล้อง รอบคัน ในตัวนี้กล้องหน้าไม่มี แต่ในคันนี้ จะมี กล้องหน้า ซึ่งกล้องหน้าตัวนี้ลามไปจนถึงกล้องด้านข้างนะเห็นไหมห้าสามศูนย์ อี มี Around View Monitor ในขณะที่ ห้าสองศูนย์ ดี ไม่มีออปชันนี้นะอีกจุดหนึ่งที่ต่างกันถ้าเราดู สอง คันนี้ต่างก็คือล้อแม็กล้อแม็ก ห้าสองศูนย์ ดี เป็นขอบ สิบแปด และระบบเบรกธรรมดาเป็นคลิปเปอร์เบรกดิส ในเรียก pot เดียว slide pot เดียวลูกสูบเดียว แต่ในขณะที่เจ้า ห้าสามศูนย์ อี เนี่ยจะเป็น ล้อขอบ สิบเก้า มาพร้อมเบรกที่เป็นเบรก M Sport ที่ให้สมรรถนะของเบรกดีขึ้น และเน้นให้ความสวยงามและความดุมากขึ้น นี่คือความแตกต่างของ ซีรีส์ ห้า ใหม่ แอล ซี ไอ ในทั้งเวอร์ชัน ห้าสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid คันนี้ และ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport Package นี่คือความแตกต่างครับของทั้งสองรุ่น เดี๋ยวเรามาลองสัมผัสกันดูว่าในการขับของทั้งสองรุ่นเนี่ย feeling ของทั้งสองตัวทั้ง ห้าสามศูนย์ อี และ ห้าสองศูนย์ ดี feeling แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนในเวอร์ชันนี้ เพราะว่า ช่วงล่างเป็นหนึ่งเขาเรียกหนึ่งเวอร์ชันที่ต่างกัน ช่วงล่าง Active ที่มีการปรับความ อ่อนแข็งได้กับช่วงล่าง M Sport ที่ปรับความอ่อนแข็งไม่ได้ แต่มีการเซตเตี้ยลงมาประมาณ สิบมิลลิเมตรให้เรียกให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้นของทั้งสองตัว ต่างกันอย่างไร เดี๋ยวไปลองขับกันครับ มาลองกันใน feeling ของ ซีรีส์ ห้า แอล ซี ไอ ใหม่ ตอนนี้เราอยู่ในเวอร์ชันของ ห้าสามศูนย์ อี M Sport นะซึ่งต้องบอกมาในชุดแต่ง M Sport Package แล้วก็สิ่งแตกต่างอย่างหนึ่งของ ห้า สองคันเนี่ยในรถเราจะเห็นเลยก็คือระบบช่วงล่างครับ ในตัวนี้เนี่ยจะมีช่วงล่าง Adaptive ซึ่ง เขาจะคำนวณ เขาเรียกเป็นโหมดช่วงล่างที่เขาปรับความอ่อนแข็งให้ smooth ตามสภาพ การขับขี่ เส้นทางการขับขี่ เพราะเขามีการใช้ประมวลผลกับ map แผนที่ด้วย อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่พิเศษกว่าเจ้า ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ เพราะว่าใน ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ยจะเป็นเขาเรียกจะเป็นช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างเขาเรียกช่วงล่าง M Sport ก็คือ Sport นะครับ มีความสูงที่เตี้ยลง สิบมิลลิเมตรแต่จะไม่ได้สามารถปรับอิสระ แปรผันได้เหมือนเจ้าช่วงล่าง Adaptive ตัวนี้ นี่เราลองเลือกช่วงล่าง Adaptive ดูว่า เราลองปรับมาขับนอกสนามกันบ้างครับ ผมก็จะลอง route สบายๆดีกว่า route สบายๆข้างนอกสนามนะฮะตอนนี้มาลองขับกันดูว่าถ้าเจ้าซีรีส์ ห้า เนี่ย อาจจะผู้ใช้อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องความสปอร์ตนะอาจจะอยากดูความของความนุ่มนวลความหรูหรานุ่มนวลเนี่ยเป็นอย่างไรเราก็ลองมาดูขับมาดูครับว่า เป็นอะไรบ้าง ต้องบอกว่าระบบความปลอดภัยเขามีให้จัดเต็มนะเพราะจริงเนี่ยตอนนี้ lane keep อะไรก็ทำงานอยู่เนี่ยซึ่งสังเกตครับถ้าผมออกนอกเลนเนี่ยพวงมาลัยจะหน่วงแล้วก็จะมีการดึงพวงมาลัยกลับทิศทางสังเกตนะผมลองลองให้ดูเลยว่าในการใช้งานจริงบนถนนเนี่ยถ้าเราขับเพลินๆเนี่ยเพลินๆแล้วมีการอาจจะแบบเหมือนจะเผลอเปลี่ยนเลนเนี่ยมันจะดึงเลยนะมันจะดึงระบบมันจะพยายาม protect ให้รถอยู่ในเลน ซึ่งถ้าเราจะเปลี่ยนเลนเปิดไฟเลี้ยวครับ ตรงนี้ก็เป็นการเปลี่ยนเลนเพื่อจะการบอกให้รถรู้ว่าระบบเราจะมีการเปลี่ยนเลนแล้ว lane keep ก็จะตัดการทำงานออกนะ Heads up display ก็จะ บอกที่หน้าจอ Heads up เนี่ยเรามองผ่านกระจกเราเห็นเลย ซึ่งช่วยให้เราไม่ต้องละสายตาจากถนน อันนี้คือหนึ่งในข้อดีของระบบที่มีให้ ในตัวนี้ข้างบนก็จะมีหลังคา มี moonroof มี moonroof มาให้ ตัวนี้ต้องบอกเป็น moonroof ไม่ใช่ panoramic moonroof เพราะว่า เป็น moonroof ที่ขนาดใหญ่ แต่ไม่ได้เต็มทั้งหลังคานะฮะ อันนี้ก็ถือว่า สิ่งที่มีให้ใน ห้า สามสิบ อี นะครับ Plug-in Hybrid อัตราเร่งเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมลองเร่งง่ายๆ เราวิ่งดูที่อัตราเร่งวิ่งอยู่ความเร็วเดินทางที่ประมาณร้อยถ้าเราต้องการเร่งแซงเนี่ยเป็นอย่างไร เรา ลองกดดูแต่แต่ก่อนกดตอนนี้ช่วงล่างมีเราดูนะ ถนนนี้นะเป็น bump นิดๆ ความนิ่มนวลก็ยังมีอยู่ ลองกดดูครับอัตราเร่ง กดปุ๊บ kick down แรงม้า สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า ดึงดีนะ แล้วระบบเบรกเป็นอย่างไร ลองครับลดความเร็ว ระบบเบรกถือว่าให้ความมั่นใจได้ เดี๋ยวเราลองกลับรถไปลองอีกถนนอีกฝั่งนึงดูนะครับ เปลี่ยนเส้นทางดู สังเกตว่าระบบเบรกเนี่ย ระบบเบรกในเวอร์ชัน อาร์ สามสิบ อี เป็นเบรกแบบ sport package เนี่ย ก็คือ เป็นเบรกคาลิเปอร์หน้า สี่ pot ใหญ่ ที่มุมมองด้านนอกให้ความสปอร์ตให้ความดุดันแล้ว ในเรื่องของด้านในก็ให้ความ มั่นใจในการขับด้วย เดี๋ยวดูแต่ละทีครับ เราลองเนี่ยวิ่งที่ความเร็วประมาณสักห้าสิบหกสิบ ลอง kick down สิ ในโหมดธรรมดานะ ไม่ได้สปอร์ตอะ ดูการตอบสนอง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-boost ที่การ boost แรงม้าให้ได้สูงสุด สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าของทั้งเครื่องยนต์ สี่ สูบ สองพัน เทอร์โบ บวกกับชุดมอเตอร์ สังเกต เมื่อกี้ของเราถนนมันจะมี bump เล็กๆ แต่ที่ความเร็วร้อยกว่าๆเนี่ย ความมั่นใจทำได้ดีครับ นี่คือระบบ ช่วงล่าง Adaptive ที่ตั้งเอาไว้ของเจ้า ซีรีส์ ห้า ใหม่คันนี้ เดี๋ยวเราไปลองเจ้า ห้าสองศูนย์ ดี กันว่า feeling เป็นยังไงบ้างกับเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล สองพัน เทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ เขาเรียกว่าแรงบิดก็ดีไม่ เรียกดีเทียบเท่าเจ้า Plug-in Hybrid นี้เลยนะ เพราะแรงบิดระดับ สี่ร้อย นิวตันของเครื่องยนต์ดีเซล ดูซิว่าในเวอร์ชันโน้น ออปชันน้อยลงนิดนึงกับราคาเบาขึ้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปลองดูครับ มาถึงคันที่สามครับ ต้องบอกว่าเป็นคันสุดท้ายของการแนะนำแบบเรียกแบบ แบบเบาๆ แบบน้ำจิ้มเบาเบาไหมก็เบาหน่อยครับ <laughs> แต่อาจจะหนักผมนิดนึงเพราะว่าวันนี้เรามีเวลาจำกัดครับ เรามีเวลาแค่ประมาณ สอง ชั่วโมง ในการพาคุณผู้ชมมารู้จักกับรถถึง สาม รุ่น ต้องบอกงี้ สาม รุ่นที่บอกแล้วว่ามี สาม ซีรีส์ สาม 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 ศูนย์ แอล ไอ ที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดเลยคันแรกที่เรารีวิว และคันที่สองเมื่อกี้เนี่ยผ่านมาก็คือ ห้าสามศูนย์ อี แอล ซี ไอ ตัว Minor Change นะครับ ห้าสามศูนย์ อี ซึ่ง ก็เมื่อกี้พาดูไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูอีกคันหนึ่งครับ ในเวอร์ชันซีรีส์ห้าเหมือนกัน แต่เป็น ห้าสองศูนย์ ดี D ก็คือดีเซล ห้าสองศูนย์ ดี ในเวอร์ชันที่มีชุดแต่ง M Sport มาด้วยนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าในรูปโฉมภายนอกเมื่อกี้เราพาดูแล้วว่ารูปโฉมความแตกต่างภายนอกมีอะไรบ้าง ความสปอร์ตเหมือนกัน สปอยเลอร์หน้าหลังมีเหมือนกันเพราะเป็น M Sport เหมือนกันนะแต่ต่างในเรื่องของขนาดล้อเวอร์ชันดีเซลคันนี้จะมีแรงม้าอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องดีเซลที่ ที่แรงม้าถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่า เมื่อกี้เป็นเครื่องเบนซินเทอร์โบแต่ สองพัน ซีซีเทอร์โบเนี่ยแต่มีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วย แต่อันนี้ไม่มีมอเตอร์ เรียกว่ารถไม่มีไม่มีแบตไม่มีมอเตอร์ ช่วงล่างตัวนี้จะมีความเขาเรียกความเตี้ยลงนิดนึง เราช่วงล่างใน ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ยจะเป็นช่วงล่าง M Sport ที่มีความเตี้ยลง สิบมิลลิเมตรก็ก็เซนนึงอะเตี้ยลงนิดนึง เพื่อให้ความสปอร์ต handling ที่ดีขึ้น ในตัวนี้นะครับ แต่ในการขับขี่ในการปรับโหมด การขับที่บอกมีโหมด Sport Comfort Eco Pro เนี่ย จะไม่ได้ปรับช่วงล่าง เพราะว่าช่วงล่างเซตให้สปอร์ตมาอยู่แล้ว แต่จะไม่มีการปรับเพิ่มความแข็งหรือเพิ่มความนุ่มนวลใน ห้าสองศูนย์ ดี จะปรับไม่ได้ และอีกจุดหนึ่งที่เห็นเลยเราอยู่ภายในเนี่ย เราจะเห็นถึงความแตกต่างก็คือ ด้านบนครับ เจ้า moonroof ไม่มีเห็นไหมเมื่อกี้ ห้าสามศูนย์ อี มี moonroof แต่พอเป็น ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ย ไม่มี แต่ไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ ผมว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ทำงานได้ดีนะ เพราะว่าแรงบิดที่สูงเนี่ยของเครื่องยนต์ดีเซลฮะแรงม้าอาจจะไม่ใช่โดดเด่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าดูอาจจะดูธรรมดาในยุคนี้ สำหรับ ปริมาณแรงม้า แต่ แรงบิดครับ แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเนี่ย เราจะสังเกตว่าเนี่ยการขับเนี่ยผมแตะปุ๊บก็อัตราเร่งก็จะมา ได้ไว ผมมีความรู้สึกอัตราเร่งเนี่ยทำได้ดีนะ ถ้าไม่นับศูนย์ถึงร้อยที่ตัวเลขสเปคเคลมมาเนี่ยว่ามันต่ำกว่า แต่ในโหมดของการขับเนี่ย ถือว่า ทันใจตอบโจทย์ได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ และในเรื่องของเบรกเนี่ยเราลองเบรกลองกดเนี่ย เจ้าเบรกคาลิเปอร์เดี่ยวตัวนี้เนี่ย ถือว่าเป็นคาลิเปอร์คาลิเปอร์เบรกที่ติดนะจากโรงงานในเซตแบบ standard เนี่ยรองรับแรงม้าที่มีแรงม้าแรงบิดที่มี ได้พอเพียงนะ นี่แหละครับหนึ่งในสามรุ่นที่เรามาทดสอบในวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้ครับเดี๋ยวโอกาสหน้า ผมจะนำรถทั้งสามรุ่นเนี่ยครับมาทีละคัน เรามาลองสัมผัสแบบเจาะลึกมากขึ้น สัมผัสกันมากขึ้นกับรถสามรุ่นสามเวอร์ชันของ BMW ที่เพิ่งได้รับการเปิดตัวใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นี่เดือนกุมภาพันธ์ก็ถือว่า ตั้งแต่ต้นปีครับ ตลาดรถ Luxury ถือว่าร้อนแรงทีเดียวครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ กับ รายการลองขับ by เอ กีศักดิ์ครับ ก่อนไปฝากผู้สนับสนุนดีๆครับ แอป CarBuddy แอปที่ให้คุณได้ใช้เกี่ยวกับทุกเรื่องเรื่องรถแอป CarBuddy ครับ แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ